หนึ่งลบศูนย์ได้อะไรผิดหนึ่งลบศูนย์ก็ได้ตัวมันเองถูกหนึ่งสองลบศูนย์ได้ตัวมันเองถูกต้องถูกต้องสองบวกศูนย์ก็ได้ตัวมันเองแอบสามบวกศูนย์ได้ตัวมันเองถูกต้อง good job this is a mini shido she calculate regarding uh, a number this is 1 plus 1 equal 2 2 plus 1 equal 3 is correct 4 plus 1 equal 5 <coughs> 5 plus 5 10 good job 2 plus 2 4 2 plus 2 equal 4 good job it's correct it's correct oh no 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 this <coughs> is uh, 1 minus 1 equal 0, 2ไม่นับ2เท่า3ไม่นับ3เท่า1ไม่นับ0เท่า1โอเค2ไม่นับ1เท่า2 3ไม่นับ2เท่า3 2บวก0เท่า2 3บวก0เท่า3ดีจับดีจับดีจับ yeah I correct that's correct